พระพุทธองค์ ตรัสสอนพาหิยะทารุจิริยาว่า ดูก่อนพาหิยะ ในการใดเมื่อเธอเห็นจงเป็นสักว่าเห็น เมื่อฟังจงเป็นสักว่าฟัง เมื่อทราบจงเป็นสักว่าทราบ เมื่อรู้แจ้งจงเป็นสักว่ารู้แจ้ง ในการนั้นเธอย่อมไม่มี ในการใดเธอไม่มี ในการนั้นเธอย่อมไม่มีในโลกนี้ ย่อมไม่มีในโลกหน้า ย่อมไม่มีในระหว่างโลกทั้งสอง นี้แลเป็นที่สุดแห่งทุกข์ เพียงได้ฟังบทธรรมนี้ จิตของพาหิยะก็หลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายทันทีเพราะไม่ถือมั่น จึงได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้บรรลุธรรมอย่างรวดเร็วที่สุด พระองค์ตรัสคำว่า สักว่า ก็เพราะทรงตรัสไปตามธรรม สมควรแก่ธรรมที่พาหิยะกำลังเข้าถึง ทรงทราบว่าพาหิยะมีจิตตั้งมั่นอยู่ในภูมิอนาคามีแล้ว จึงทำให้การเห็นการฟัง การทราบของพาหิยะ เป็นเพียงสักว่าเห็นสักว่าฟัง สักว่าทราบ โดยไม่สืบทอดไปเป็นเวทนา เหตุที่ไม่สืบทอดไปเป็นเวทนา เพราะจิตของพาหิยะไม่มีอนุสัย อนุสัยเป็นเหตุให้เวทนาเกิดขึ้น เมื่อไม่มีอนุสัยการรับรู้จึงจบลงเพียงสักว่าเห็นสักว่าฟัง สักว่าทราบ พระองค์ยังตรัสปิดท้ายว่า เมื่อรู้แจ้งจักเป็นสักว่ารู้แจ้ง เพราะในภูมิอนาคามีนั้น ร่างกายเหมือนจะหายไป จิตรู้แจ้งอยู่กับความว่างเป็นหลัก อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด คิดว่ามีตัวตนของผู้รู้แจ้ง ท่านจึงตรัสเตือนว่า แม้รู้แจ้งก็จงเป็นเพียงสักว่ารู้แจ้ง พระพุทธองค์ตรัสสอนธรรม ตามภูมิธรรมของผู้ฟังเสมอ คำสอนลักษณะนี้ ทรงตรัสเฉพาะแก่ผู้ที่จิตตั้งมั่นอยู่ในภูมิอนาคามีแล้วเท่านั้น ส่วนธรรมในสติปัฏฐานสี่ เช่นกายสักแต่ว่ากาย เวทนาสักแต่ว่าเวทนา จิตมีราคะก็รู้ว่าจิตมีราคะเป็นต้นนั้น พระองค์ตรัสไว้เพื่อให้ผู้ปฏิบัติทั่วไปได้ก้าวเข้าสู่โสดาบัน สกิทาคามีอนาคามีเสียก่อน ก่อนที่จะถึงขั้นสักว่าธรรม ดังที่ทรงสอนพาหิยะในภายหลัง